สวัสดีค่ะทุกๆท่าน มื้อนี้ออมสินได้อะไรมากิน อะไรเอ่ยทุกคน ว้าย อุ้ย ออมสินจะกินหมดมั้นี่ บ่เหลือ เออ อีหลี เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ <laughs> สั่งกาเว้าเนาะ ทุกคนว่าบ่ เอา มันก็มีบักแตงเด้เนี่ย เอามุมมา มุมมา ยำแตงกวาพุ่นเด้ ข่อยมีซ้อนทั้งสองอัน ข่อยเลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง มันอร่อยเวอร์นะ มื้อนี้อยากกินยำ มาเลิกงานมาจัดการเลย แดดดีคัก อยู่ในรถน่ะ อุณหภูมิ 24 องศาพุ่นเด้ หมกแตง เลิกงานมา เป็นสวอยสวอย เขาว่าอีหลี เขาเป็นสวอย เขาเป็นขี้คร้าน แต่มันก็ขี้คร้านบ่ได้ดอกทุกคน กว่าข่อยสิหางานแบบมั่นคงถาวรได้บุ <laughs> และดูเป็นงานก่อปูนซีเมนต์ <laughs> มันใช้เวลา บ่แม่นว่าอยู่ดีๆ อะ เฮาสิได้งานทำความสะอาดเต็มเวลาเลยเด้ทุกคน มันบ่แม่นเด้ ถ้าไผเริ่มเฮ็ดแล้วได้ตรง ได้เต็มเวลานี่คือ โอ้ เพิ่นโชคดีคัก ของข่อยเริ่มงานทำความสะอาดเนี่ย หม่องนี้ไป 2 ชั่วโมงแหน่ หม่องนั้นไป 3 ชั่วโมงแหน่ เมื่อย พอคิดถึงตรงนั้นก็สู้เอา มันก็มีมื้อขี้คร้านแหน่ มื้อบ่ขี้คร้านแหน่ ธรรมดาเนาะ เวลาเฮาเฮ็ดงานเนาะ เรื่องปกติ ถามว่า บ่ได้ภาษาติ มึงได้ไปทำงานทำความสะอาด อันนี้เว้าตรงๆ แม่น อย่างแรกบ่ได้ภาษา อย่างที่สองคือบ่ต้องยุ่งกับไผ เฮ็ดงานเจ้าของไป สบายใจอีหลีทุกคน เฮ็ดงานเจ้าของอะสบายใจ ชอบหลาย
Very hot.
ไม่ hot ไหม You want wear t-shirt or not?
Eh?
You want wear t-shirt? Change shirt นะ ตาหมูนะ กินเสร็จกับพากันออกไปสวน ไปถางหญ้าก่อน เว้าเรื่องงานเนาะเจ้าของอดทนมาได้ถึงขนาดนี้ก็สุดยอดอีหลี กระเทียม สีเขียว ให้ตาหมูไปส่ง ไปรับไปส่ง หม้องนั้น2 ชั่วโมงหม้องนี้3 ชั่วโมง เพราะหวังว่าสักมื้อหนึ่งเขาจะได้เต็มเวลานะ ถ้าเขาบ่ซี้ บ่สนิท หรือเขาบ่เห็นใจเขาจริงๆเขาบ่ให้ เขาอีหลี เขาก็จะ กักงานไว้ให้ คนที่เขารู้จัก คนที่เขาชอบจั่งซี้นะ แต่พอดีไอ้พี่สาวตาหมูนางส่งไปให้นะนางอยากให้ได้ full time นะ นางเลยส่งมาบริษัทเนี่ย กว่าสิได้ full time บริษัทนี้นะ ข้อยเฮ็ดมาประมาณเกือบ2 ปี เกือบ2 ปีอะเกือบจะ2 ปีอะบริษัทเนี่ย แบบเขาบ่รับคนก็ได้ แต่เขาเห็นเราไปเฮ็ดงาน แทนผู้นั้นแทนผู้นี้ เห็นเรา friendly เห็นเราเฮ็ดงานโอเค เขาก็หางานให้เราเพิ่ม นั่นล่ะ เป็นจุดเริ่มต้น ทุกคนเลย จริงๆอ่ะ มันสิกินบ่หมดดอก เวลามันผ่านไปไปโดนละ แต่ว่าก็กินไป รู้สึกกินไปกินมาเริ่มเค็มนะ เจ้าของ กินนี้ บีบมะนาวเพิ่ม ดาหมูนางเตรียมตัวนะคะนางเตรียมตัวจะไปสวนอะ What you prepare now?
What?
Your battery อะ
Mm.
มันกินยากเด้ มีคนมาจ้องเขาปะนี่บ่ เอาทุกคน ขอตัวก่อน พ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย